สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับ มาชม UDES 15/16 นะครับ ส่งมาโดยคุณเก่งรีเทนเนอร์นะครับ ก็อยู่ใน map แม่น้ำทรายนะครับ คุณเก่งเกิดทางฝั่งตะวันตกนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเล่นตรงกลางตรงเนินตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ อยู่ในห้อง tier 9 tier 10นะฮะ แล้วก็ในเกมนี้ไม่มีจอนด้วยนะครับ ขึ้นมาเห็น CS 63 ครับซัดนัดแรกเข้าไปแม่นๆเลยฮะ 476 นะครับ คันนี้นี่คมจริงฮะ คมจริงๆเลยนะครับ เป้าค่อนข้างดีด้วยนะครับ น่าเล่นมากเลยทีเดียวนะฮะ คุณเก่งมี mark ติดปลายกระบอกปืนมาด้วยนะ 3 mark เลยทีเดียว ยืน snipe ครับ เมื่อกี้ยิงออกไปไฟไม่ติดด้วยนะ ไม่มีใครเห็นนะครับ คุณเก่งมากับเพื่อนนะ platoon กันมา 2 คนนะ อีกคนหนึ่งจะมาเป็น VC 55 นะครับ อ่ะคันเดิมครับ CS 63 แม่วิ่งไปวิ่งมาโดนเข้าไป 2 นัดครับอ้าวคราวนี้ไฟติดครับ นัดที่ 2 นี่ยิงเข้าไป 462 2 นัดนี่ล่อเข้าไปครึ่งหลอดแล้วนะฮะ ยิงทีนึงก็ถอยรถออกมาหลบทีนึงครับ ตอนนี้เพื่อนที่มาด้วยกันก็ไปเล่นทางลายขวามือนะเล่นลายเคนะครับ ก็ไปดันตรงทางขวาให้นะครับ คุณเก่งก็ดันตรงกลาง สามารถคอสกันได้นะครับ แนบหินเอามีคนบลายเข้ามาครับ แต่ว่าโดนหินนะ เห็นไกลๆครับเป็น TNH ครับ แต่ว่าเอานี่ครับ โอ้โห 50 ครับ E50 ยิงข้างๆ ไม่เข้านะแหมน่าเสียดายนะครับ อีกนัดหนึ่งครับ เล็งไปที่ ล้อยางเฉี่ยวไปนิดหนึ่งครับ เฉี่ยวล้อยางไปนิดหนึ่งนะครับ E50 ครับ ด้านล่างครับถอยออกมาแล้วก็ เหนาะครับ อันนี้เข้าแน่นอนครับ 418 เข้าไปครับ หามุมดีๆครับ เห็นหัวอยู่นิดเดียวเมื่อกี้นะฮะล้อยางอีกสักทีนึง โดนแน่นอนอย่างนี้นะฮะ เพราะว่า ปราณีตสักขนาดนั้นนะครับ มี E50 ยิงเข้ามาก็ยังบล็อกได้อยู่นะครับ เด้งหัว E50 ครับแหมโอ้โหเจาะเข้าด้วยนึกว่าไม่เข้านะเห็นเป้ามันกระดกลงเมื่อกี้นะ352ครับคมๆเข้าไปเลยนะฮะ โอ้มีสวนครับ นัดนี้เหินไปนิดหนึ่งนะครับเหินผ่านหัวไปนิดหนึ่งนะครับ ยืนแลกกันไปครับ443ครับ ก็คุณเก่งอยู่ในมุมที่สูงกว่านะก็ค่อนข้างได้เปรียบนิดหนึ่งนะครับนัดนี้ข้ามหัวไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วเขาถอยออกไปไม่ได้นะครับก็ น่าจะเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะครับขอให้มันคมๆแหมมันจิกดินลงไปหน่อยโดนหินนะนัดนี้นะน่าเสียดายเอาไฟติดครับแต่ว่า มุมนี้คุณเก่งโดนยิงยากอยู่นะครับเพราะว่าอยู่ในมุมที่สูงกว่า จิกหัวเข้าไปทีเด้งครับเขาขยับพอดีนะเขาขยับพอดีนะ ค่อยๆเก็บทีนัดครับนั่นแหละฮะ433ครับ E50 อีกนัดเดียวเรียบร้อยแน่นอนนะแล้วก็ โอ้โห เจาะไม่เข้านะ เห็นว่ามันเพจมันรับลูกกระสุนแล้ว น่าเสียดายนิดหนึ่งนะครับเป็นลูกธรรมดานะลูก APCR นะครับไม่ได้ใช้ลูกทอง คุณเก่งขยับหาที่ใหม่ครับ ขึ้นมามุมที่สูงกว่าเดิมนะแล้วก็ตรงนี้อาจจะเห็น T57 Heavy เอ้ามีล้อยางวิ่งผ่าน EBR 90 แล้วไกลๆครับ VC 55 ครับเล็งสักนิดแหมเห็นแต่หัว เห็นแต่หัวไม่ได้นะนัดนี้นะครับ สกอร์ยังไม่ได้ขยับไปไหนมากนะครับ0-2นะครับ คุณเก่งขยับเข้ามาหา ล้อยางนะแหมมันป่วนดีจริงๆเลยล้อยางนะครับวิ่งเข้ามาโดนล้อยางเข้าไปทีหนึ่งแล้วก็เก็บล้อยางไปได้นะครับ ได้มา1คิวครับเห็นไกลๆครับ Conqueror ครับซัดเข้าไป466ครับ นิ่งๆเลยเมื่อกี้ Conqueror นะฮะ ใกล้ๆตรงนี้ก็จะมี E50 ยังอยู่นะ แต่ก็ยังมองไม่เห็นนะฮะ ถ้าเก็บได้ก็จะดีมากๆเลย คุณเก่งก็ไม่ได้ผีผามนะเห็นไกลๆครับ257ครับยิงเข้าไปเด้งนะ เข้าไปโดนในส่วนหนาพอดีเด้งออกไปนะครับ Conqueror ครับง่ายง่ายหน่อยครับคันนี้447ครับ snipe แม่นๆคมๆเข้าไปครับ Conqueror คันเดิมครับ410ครับ อย่างนี้ซาบะแม่เพื่อนเก็บไปก่อนนะครับเห็นหัวปิ่มๆสำหรับ257นะฮะแต่ว่ามีข้างหลัง VC 55ได้หัวแท็กมา450แหมแล้วเขาซ่อมเร็วมากเลยนะ เขาพยายามจะโถมเพื่อนเรา CS 63นะฮะคุณเก่งพยายามจะช่วย เจาะหัวครับ497เจาะหัว257นะฮะ Object 257ด้านหลังเข้าไปคมๆเลยคมจริงอันนี้แล้วก็ VC 55ครับยิงดักนิดนึงยิงเข้าไปที่ดินนะเห็น E50 แล้วนะฮะขอเก็บคันนี้ก่อนแล้วกันนะมันเป็นอุปสรรคขวากหนามเหลือเกินนะครับ เจาะแม่นๆเจาะไม่เข้านะ น่าเสียดายนะครับเอาใหม่ครับ ขอขวางเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับขอเก็บคันนี้ก่อนมัน ไม่งั้นมันไปไม่ได้นะตอนนี้สกอร์4-7นะโอ้โหต้องแบกกันครับแล้วก็907วิ่งเข้ามาครับโดน แลกกันไปนะโดนเข้ามา300กว่านะแต่ว่าเรายิงไป453นะ ตรงนี้ก็ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับตั้งแต่ต้นเกม โดนบุกโดนโถมกันมาอย่างหนักเอา E50 ให้จบครับนั่นแหละฮะโอ้โห กว่าจะจบกันได้นะต้องใช้ลูกทองยัดเข้าไปเลยนะฮะ907ทางซ้ายมือครับพาราม ไม่ทันนะสแนปนัดนี้ ไม่โดนนะครับเอาไม่เป็นไรครับขึ้นมาใหม่ครับ ยิงท้ายงามๆเข้าไป เต็มเต็มหัวครับด้านหลังครับ443ครับ อีกสักนัดหนึ่งได้ไหมมี TNH ยิงเข้ามาอยู่ยังบล็อกได้อยู่นะครับ เขายิงมาได้เราก็น่าจะยิงได้เขาลงไปแล้วนะไม่ทันแล้วนะครับ คุณเก่งขยับแล้วเพราะว่าทางด้าน ทิศเหนือนี่มากัน2คันแล้วนะมี Object 907 แล้วก็ VC 55 นะครับ กำลังเล่นกับ Object 430U ของเราอยู่นะคุณเก่งพยายามจะน่าจะเข้าไปช่วยนะ น่าจะเข้าไปช่วยอยู่นะครับตอนนี้สกอร์ก็ดูดีขึ้นมานิดหนึ่งครับ9เท่านะเสมอกันอยู่นะครับ VC 55 ครับด้านข้างเรียบร้อยครับ ย้อยเข้าหัวไปเรียบร้อยครับช่วยเพื่อนไว้ได้นะฮะ โอเคครับได้มาเป็น3 kill ครับตอนนี้สกอร์10เท่าครับ เริ่มที่จะโต้กลับบ้างแล้วนะครับ เพื่อนที่มาในทีมนี่ก็ เลือดเหลืออยู่หน่อยเดียว Object 140 ครับซัดเข้าไปเต็มๆ468 ครับ ก็ยังได้อยู่อีกเนี่ย ไม่ทันนะแหม นิดเดียวจริงๆนะครับ พยายามจะลุ้นอยู่นะฮะ Object 140 ครับวนไปวนมาดูท่าลักษณะน่าจะโผล่ตรงนี้แล้วก็โผล่จริงๆครับหนึ่งนัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง482เกือบ500เลยทีเดียวแล้วเขาวิ่งมาทำไม วิ่งมา จะเก็บหรือยังไงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะคุณเก่งลงมารอรับนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ในมุมที่สูงกว่าก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะฮะออกมา เพื่อนยิงนะ เก่งไม่ได้ยิงนะครับ เอาชัวร์ๆครับแทร็กไปครับ497ครับ โหลดใหม่ครับ อีกสัก2นัดนี่เรียบร้อยนะฮะ1นัดเข้าไปนะครับแลกกันไปครับแล้วเพื่อนลงไปรวบนะครับทันไหมเอ่ย ทันอยู่นะครับเพื่อนเก็บ140ไปครับ ที่เหลือครับเหลืออยู่อีก4คันครับ Standard B นะครับก็นิดเดียวเท่านั้นหามุมกดดีๆนิ่งๆแล้วก็เรียบร้อยครับ4 คิวครับตรงนี้ครับ4คิวครับ3คันสุดท้ายครับอยู่ตรงกองตรงนี้แหละนะฮะ ซึ่งมีพุ่มให้คุณเก่งเล่นได้สบายๆด้วยนะครับ อ้าวโปเกโต้65จะตายอยู่แล้วได้ไหมแหมไม่ทันนะ ไม่ทันนะครับ จริงๆยิงก็ได้นะเมื่อกี้แต่ว่าเป้ามันจะใหญ่นิดหนึ่งนะครับคุณเก่งก็ไม่เสี่ยงที่จะยิงนะครับ โปเกโต้65อยู่ทางซ้ายนะครับส่วน T57 กับ CS63 นี่ ไม่รู้ย้ายไปตรงไหนคุณเก่งพยายามจะเล่นในพุ่มนะครับ แล้วก็มี Object 430U นี่เขาเดินในร่องดูให้อยู่นะครับ ค่อยๆขยับตามเพื่อนไปครับเจอแล้วนะ T57 Heavy นะครับแล้วก็ CS63 อยู่ด้านบนทางขวาครับ คุณเก่งเข้าหา T57 Heavy ครับ ย่องๆไปแหมเมื่อกี้มันได้ตรงนี้ครับไฟติดครับแต่เขาก็ยังเผลอๆอยู่นะได้มาอีก451แล้วเพื่อนเก็บไปครับโปเกโต้65ครับคันสุดท้ายครับ แหมเพื่อนในทีมเก็บไปครับคนละ4คิวครับแต่ว่าคุณเก่งตอนนี้ damage ที่ 9,000 กว่าเลยนะ เรียบร้อยไปในเกมนี้นะครับได้ Ace Tanker มานะครับได้ Brother in Arm นะพี่น้องร่วมรบนะครับ Confederate นะครับแล้วก็ High Caliber นะครับได้เงินมา 120,000นะครับค่าประสบการณ์ 4,347 รายชื่อยิงไปก็ไม่ผิดหวังครับคนนี้คือยิงโหดมากนะ <laughs> ยิงไปเป็น 10 คันนะครับ ยิงไปทั้งหมด 9,490 นะครับ damage นะครับ4 kill ครับประสบการณ์ดิบๆ 1,348 นะครับ ยิงไป 35 นัดเข้าเป้า 28 เจาะเกราะ 23 นะครับ damage รวม 9,490 มี assist อีก 253 นะครับ มีบล็อกไป 720 นะครับ บัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 19,000 ค่ากระสุน 92,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 20,000 ครับ ติดลบไปแค่ 9,000 กว่าๆเท่านั้นนะฮะก็ คันนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะแต่ว่า เท่าที่เคยเล่นเนี่ย ปืนค่อนข้างดีนะปืนคมดีแต่ว่าใช้เวลาเล็งแป๊บหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เล็งมันก็ปิ้วๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นนี่ก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะ แล้วก็เป็นเกมที่สนุกแล้วก็คมเหมือนเดิมกับคนนี้คุณเก่งรีเทนเนอร์ใครที่ชอบแกก็เข้าไปดูแก live stream ได้นะครับในเพจรีเทนเนอร์นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณเก่งด้วย แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็กด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ